สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตรให้กับผู้ที่เกิดปีมะเส็งหรือว่าปีงูเล็กประจำเดือนพฤษภาคมโดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2566 ครับ ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดปีมะเส็งหรือว่าปีงูเล็กนั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งครับดวงของท่านประจำเดือนพฤษภาคมปี 2566 นั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงเดือนพฤษภาคมนั่นเองครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นจัดว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณรองลงมาจากไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณมากที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีนั่นเองนะครับไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นถ้าหากจะไปเปรียบกับในส่วนของโหราศาสตร์ไทยน่าจะเป็นตัวแทนของดาวพฤหัสบดีในลักษณะแบบนี้คือดาวแห่งโชคลาภนั่นเองถูกต้องเลยนะครับไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นก็จะถือว่าเป็นไพ่แห่งโชคลาภด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหมดเวรหมดกรรมเสียทีต่อไปนี้โชคลาภสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวมะเส็งนั่นเองนะครับดังนั้นผู้ที่เกิดปีมะเส็งถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้ตั้งแต่สภาพจิตใจของท่านที่เคยตรึงเครียดในช่วงที่ผ่านมานั่นเองบางท่านนั้นมีเรื่องต้องคิดต้องเครียดมีสิ่งที่วิตกกังวลบางท่านนั้นถึงขนาดที่ว่านอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอเลยทีเดียวนะครับแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนั้นสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นปัญหาต่างๆนั้นได้ถูกแก้ไขมีทางออกที่ดีสำหรับท่านแล้วนั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกว่าหากว่าตัวท่านเองนี่นะครับมีปัญหาเรื่องของสุขภาพพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนั้นเมื่อได้ทานหยูกทานยาหรือว่าได้ไปหาหมอแล้วร่างกายของท่านนั้นก็จะเริ่มดีขึ้นและอีกไม่นานนะครับร่างกายของท่านนั้นก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับและก็คนที่ได้ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นตัวท่านจะมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับนะครับผมจากเพื่อนร่วมงานรวมไปถึงได้รับการยอมรับจากหัวหน้างานถ้าว่าอยู่ในหมู่บ้านก็หมายความว่าในหมู่บ้านในชุมชนนั้นเขาค่อนข้างที่จะยอมรับในตัวท่านในลักษณะแบบนี้เพราะว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะได้ทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งจนประสบความสำเร็จจนทำให้ผู้คนมากมายนั้นต่างก็ชื่นชมยินดีกับตัวท่านในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้นะครับผมหากว่าเป็นดารานักร้องนักแสดงนี่นะครับผลงานของท่านนะครับในช่วงนี้บอกได้เลยนะครับว่าจะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับนะครับกลายเป็นกระแส ตัวท่านเองนั้นจะมีอีเวนต์มีคอนเสิร์ตนะครับมีงานต่างๆเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นซึ่งก็จะสร้างรายได้มหาศาลให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคนที่ได้ไพ่ The World นั้นตัวท่านเองจะมีโชคมีลาภทางด้านของการงานจะมีโชคมีลาภในการเสี่ยงดวงด้วยนั่นเองนะครับผมตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่นะครับดวงการงานของท่านนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนนั่นเองนะครับแน่นอนล่ะนะฮะถ้าว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั้นก็มีสูงมากๆนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้นก็ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดปีมะเสงมีโอกาสที่จะได้ทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็มีโอกาสที่จะได้ไปร่วมงานบุญนะครับผมหรือบางท่านนี่นะครับผมก็มีโอกาสที่จะเข้าวัดปฏิบัติธรรมมีโอกาสเข้าวัดทำบุญใส่บาตรนะครับหรือว่ามีโอกาสไปกราบไหว้พระในลักษณะแบบนี้จริงๆแล้วอยากจะให้ผู้ที่เกิดปีมะเสงในช่วงเดือนพฤษภาคมเมื่อตัวท่านเองมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาแล้วนี่นะครับอยากจะให้ไปทำบุญนั่นเองนะฮะเพราะว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นพูดง่ายๆก็คือว่าทำบุญเพื่อรับโชคนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะฮะไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้นยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นครูบาอาจารย์การเป็นนักปราชญ์นักวิชาการต่างๆรวมไปถึงคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นเภสัชกรอย่างนี้เป็นต้นจะได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนี่นะฮะยังรวมไปถึงไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นหมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเสงในช่วงเดือนพฤษภาคมนั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุ้มภัยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุอุบัติภัยแคล้วคลาดจากเรื่องร้ายๆสิ่งร้ายๆนั่นเองนะครับยังรวมไปถึงว่าถ้าหากว่ามีใครคิดไม่ดีกับท่านคนที่เป็นอริเป็นศัตรูคนที่คิดจะปองร้ายกับท่านนะครับในที่สุดแล้วเขาก็จะแพ้ภัยแพ้พ่ายตัวเองนั่นเองถ้าหากว่ามีไพ่ The Hierophant ไพ่พระสังฆราชอย่างที่ผมบอกว่าถ้าหากว่าผู้ที่เกิดปีมะเสงนั้นได้มีโอกาสไปทำบุญนี่นะครับผมจะดีมากๆเลยนะฮะอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรอุทิศบุญกุศลให้กับท่านเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันนั่นเองนะครับตัวท่านเองมีไพ่ The Fool นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่3ไพ่ The Fool นั้นก็หมายความว่าบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนบางท่านนั้นบอกว่าอยากไปเที่ยวทะเลเหลือเกินในช่วงนี้อากาศมันร้อนเหลือเกินนั่นเองนะครับหรือบางทีบางท่านนั้นก็อาจจะได้เดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้องในลักษณะแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับไพ่ The Fool นั้นถ้าหากว่าเป็นธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเช่นทำงานที่อยู่ในหน่วยงานที่ดูแลการท่องเที่ยวทั้งหลายหรือว่าบริษัทนำเที่ยวต่างๆพวกนี้การเป็นไกด์การเป็นมัคคุเทศก์นะครับและก็ยังรวมไปถึงคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกโรงแรมที่พักรีสอร์ทเกสต์เฮาส์อะไรพวกนี้นะครับพวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆนั้นจะดีมากๆนั่นเองถ้าหากว่ามีไพ่ The Fool นั่นเองนะครับ ตัวท่านเองยังมีไพ่ใบนี้คือไพ่ Knight of Wands นั่นเองนะครับผมหรือว่าไพ่อัศวินถือไม้เท้าไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านจะไม่ได้อยู่นิ่งเดี๋ยวไปนู่นมานี่เดี๋ยวต้องติดต่อสื่อสารนะครับกับลูกค้าในลักษณะแบบนี้คนที่เป็นเซลล์คนที่เป็นฝ่ายขายคนที่เป็นฝ่ายการตลาดฝ่าย marketing นี่นะครับตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ไปนำเสนอกับลูกค้าใหม่ๆและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับคล้ายๆกับไพ่ Queen of Wands นะครับผมหรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้านั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอผู้คนมากมายหลากหลายอาชีพนะครับตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีดีมากๆเลยนะฮะเข้าคนได้ง่ายคบคนมากมายหลากหลายอาชีพรู้จักคนเยอะพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นคนกว้างขวางนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนั้นจะไม่ได้อยู่นิ่งด้วยเช่นกันเดี๋ยวไปนู่นมานี่นะครับถ้าหากว่าอยู่ที่ออฟฟิศอยู่ที่ทำงานก็ต้องติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆอยู่ตลอดเวลาในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้านั้นยังตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นคนที่มีความคล่องตัวสูงมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายเป็นแม่คงแม่ค้าขายของอะไรพวกนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้านี่นะครับถ้าเป็นด้านไม่ดีก็หมายความว่าถ้าทำธุรกิจการงานแล้วข้อเสียก็คือว่าตัวท่านเองนั้นจะมองทุกคนแม้กระทั่งคนใกล้ตัวนั้นเป็นเรื่องของผลประโยชน์เป็นเรื่องของธุรกิจไปเสียหมดในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Page of Pentacles นะครับผมหรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ลูกน้องลูกจ้างทีมงานนะครับผมที่ดีแล้วก็เก่งมีความสามารถนะฮะจะช่วยเหลือการงานของท่านได้เป็นอย่างดีเพียงแต่ว่าลูกน้องลูกจ้างของท่านนี่นะครับเขาอาจจะไม่ได้ผูกพันกับท่านมากนะฮะทำงานก็คือทำตามอัตราค่าจ้างนั่นเองนะครับและถ้าหากว่ามีที่ใดนะฮะที่จ้างเขาแพงมากกว่าเขาก็จะไปนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเขาเก่งจริงนะฮะจะเป็นในลักษณะแบบนั้นมีความรับผิดชอบแบบนั้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าถ้าเป็นลูกเต้าของท่านก็หมายความว่าลูกหลานของท่านนั้นจะนำเรื่องราวดีๆนำสิ่งที่น่าปลาบปลื้มใจมาให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ปลื้มอกปลื้มใจในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ Page of Pentacles นั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงเดือนพฤษภาคมกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินการทองของท่านนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับตัวท่านเองมีไพ่10เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่4ไพ่10เหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆเลยนะครับนี่คือไพ่มหาเศรษฐีนั่นเองคนที่ได้ไพ่ใบนี้นั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงินตัวท่านเองนั้นจะมีเงินก้อนใหญ่ไหลเข้ามานะครับตั้งแต่หลักแสนหลักล้านหรือว่าหลายล้านเลยทีเดียวนะฮะคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นั้นจะดีมากๆเลยอย่างเช่นบางท่านนั้นทำงานรับฝากขายเกี่ยวกับพวกบ้านพวกที่ดินต่างๆนี่นะครับก็จะมีคนมาซื้อบ้านมาซื้อที่ของท่านจะได้ค่าคอมมิชชั่นได้ค่าส่วนต่างได้ผลกำไร เป็นเงินก้อนใหญ่มากๆคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เช่นสร้างบ้านขายสร้างตรงสร้างตึกขายนะครับผมหรือว่าให้เช่าเกี่ยวกับทางด้านของคอนโดให้เช่าอพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้นะครับก็บอกได้เลยนะฮะว่าจะดีมากๆนั่นเองนะครับไพ่10เหรียญนั้นยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีมะเส็งท่านใดนะฮะที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายทาวน์เฮาส์ขายอาคารพาณิชย์เอาไว้ติดประกาศไว้นานแล้วนะครับแต่ว่าขายไม่ได้สักทีมีคนติดต่อเข้ามาจริงแต่ก็เงียบหายไปนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนั้นจะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วจะตกลงซื้อขายกันได้เตรียมรับเงินก้อนใหญ่ได้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไพ่10เหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆเป็นไพ่โชคลาภแห่งการเงินตัวท่านเองนั้นจะร่ำรวยได้เงินก้อนใหญ่เตรียมตัวเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับคราวนี้ตัวท่านเองยังมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่6เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่2ไพ่6เหรียญนั้นก็หมายความว่าแม้ว่าจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแต่ว่าผู้ที่เกิดปีมะเส็งนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายมากมายตามมาด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่นบางทีบางท่านนั้นอาจจะเอาเงินไปลงทุนทำกิจการอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าบางท่านในช่วงนี้ลูกๆนะครับผมกำลังเปิดเทอมอย่างนี้เป็นต้นไหนจะค่าเทอมไหนจะชุดนักเรียนชุดนักศึกษานะครับรวมไปถึงชุดลูกเสือเนตรนารีไหนจะเป็นค่าสมุดหนังสือไหนจะเป็นค่าอุปกรณ์การเรียนต่างๆเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะจริงๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยรู้ดีเลยทีเดียวนะครับในช่วงของเดือนพฤษภาคมเปิดเทอมใหญ่นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้เอาเงินไปทำบุญนะครับผมไปบริจาคทานอะไรต่างๆพวกนี้ถือว่าดีนะครับผมเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองนั่นเองนะฮะการที่คนเราได้ทำบุญนะครับจิตใจก็ผ่องใสผ่องแผ้วนั่นเองนะครับคราวนี้เราไปคุยถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดปีมะเส็งกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวตนของผู้ที่เกิดปีมะเส็งตัวท่านเองมีไพ่เดอะฟูลนั่นหมายความว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะครับและที่สำคัญก็คือเป็นคนที่เจ้าชู้ตอนที่อายุยังน้อยคนที่เกิดปีมะเส็งนี่นะครับบอกได้เลยนะฮะว่าไม่ได้คบคนเดียวคบไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าตัวท่านเองนั้นจะเห็นว่าเหมาะสมที่จะมีครอบครัวแล้วล่ะถึงจะหยุดนั่นเองนะครับตัวท่านเองยังมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่2ถ้วยนั่นเองนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่7ไพ่2ถ้วยนั้นก็ถือว่าเป็นไพ่1ใน3ของไพ่ความรักที่ดีแต่ว่าผู้ที่เกิดปีมะเส็งนั้นตัวท่านเองได้ไพ่ความรักที่ดีถึง2ใบด้วยกันก็คือไพ่2ถ้วยแล้วก็ไพ่10ถ้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ขออธิบายเกี่ยวกับไพ่2ถ้วยก่อนกันแล้วกันนะครับไพ่2ถ้วยนั้นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะครับเพื่อนที่ดีก็หมายความว่าเป็นเพื่อนที่พึ่งพาอาศัยกันได้นั่นเองนะครับเวลาที่เราทุกข์เวลาที่เรามีปัญหาเพื่อนคนนี้ก็ไม่ทิ้งกันนะครับคอยที่จะให้ความช่วยเหลือ ตามที่เพื่อนคนหนึ่งจะช่วยได้ ส่วนตอนที่เราประสบความสำเร็จในชีวิตเขาก็ยินดีด้วยนะครับผมไม่อิจฉาริษยาในตัวเราในลักษณะแบบนี้นั่นเอง หรือว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้เจอคนรักโดยการพัฒนาจากทางด้านของความเป็นเพื่อนนี่แหละนะครับกลายมาเป็นคนรักในลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ก็ตีความหมายได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับผมมันยังเร็วจนเกินไปที่จะบอกว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เป็นแฟนกันจะได้แต่งงานกันหรือไม่นะครับต้องมาดูไพ่ใบนี้ครับนี่คือไพ่10ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุปนั่นเองนะครับไพ่10ถ้วยนั้นก็หมายความว่าบางทีคู่รักผู้ที่เกิดปีมะเสงที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้ว ตัวท่านเองนั้นจะตัดสินใจสร้างครอบครัวด้วยกันเข้าสู่ประตูวิวาห์นั่นเองนะครับหรือไม่นะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าจะได้อยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรต่อให้ในช่วงของการเป็นคู่สามีภรรยากันนั้น จะมีเรื่องมีราวมีปากมีเสียงกันทะเลาะให้ตายยังไงก็ไม่เลิกถ้ามีไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับจะอยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้จนกว่านู่นแหละนะฮะใครคนใดคนหนึ่งจะจากลากันไปเมื่อวัยอันควรนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ร่วมกับครอบครัวนะครับเพื่อที่จะจัดกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งนะฮะพบปะสังสรรค์กันนะครับผมกับครอบครัวของท่านหรือว่าจะเป็นญาติมิตรของท่าน หรือว่าบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะรวมญาติในฐานะที่จะไปดูแลใครคนใดคนหนึ่งไม่สบายในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับผมเป็นกิจกรรมอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับการรวมญาตินานๆทีจะได้พบเจอกันในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 กันบ้างนะครับผมไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นโสดคนรักคู่รักของท่านที่เข้ามาในช่วงเดือนพฤษภาคม จะเป็นผู้ใหญ่กว่า อายุแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ 5 ปี 7 ปีขึ้นไปในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ The World นี่นะครับผมยังตีความหมายได้ว่าบางทีความรักของผู้ที่เกิดปีมะเสงคนที่ตัวท่านเองนั้นจะได้พบได้เจอกันนี่นะครับคือต่างคนก็คือต่างรักใคร่ชอบพอให้เกียรติกันนั่นเองนะครับผมตัวท่านเองนั้นจะตัดสินใจอยู่ด้วยกัน โดยที่ไม่ได้สนใจพิธีรีตองใดๆ เช่นงานแต่งงานหรือว่าการจดทะเบียนสมรส คือพอใจอยู่ด้วยกันเลยในลักษณะแบบนี้ บางทีบางท่านนี่นะครับได้ไพ่ The World นั้น เมื่อแต่งงานกันแล้วมีโอกาสที่จะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนั่นเองนะครับผมไปอยู่ในประเทศที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเรา ผู้คนวัตถุต่างๆ เจริญและพัฒนามากกว่าเราในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเสงประจำเดือนพฤษภาคมปี 2566 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากเชิญชวนผู้ที่เกิดปีมะเส็งทุกท่านเลยนะครับเมื่อตัวท่านเองนั้นชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ